การปลูกหญ้าใน Napier Grass บนคันนา การปลูกหญ้าในบนคันนาเป็นวิธีการใช้ประโยชน์จากพื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยเฉพาะในระบบเกษตรผสมผสานเช่นการทำนาควบคู่กับการเลี้ยงวัวควายหรือสัตว์กินหญ้าอื่นๆ อีกทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำได้ในเวลาเดียวกัน ข้อดีของการปลูกหญ้าในบนคันนา 1. ลดการพังทลายของคันนา รากของหญ้าในสามารถยึดเกาะหน้าดินได้ดี ช่วยป้องกันการพังทลายของคันนาเมื่อเจอน้ำหลากหรือฝนตกหนัก 2. เป็นอาหารสัตว์คุณภาพดี หญ้าในเป็นแหล่งอาหารที่เหมาะสมสำหรับวัวควายแพะและแกะให้คุณค่าทางโภชนาการสูง 3. ช่วยเพิ่มอินทรียวัตถุในดิน สามารถตัดไปหมักเป็นหญ้าหมักหรือนำมาคลุมดินใช้เป็นปุ๋ยพืชสดช่วยฟื้นฟูสภาพดินให้ดีขึ้นในระยะยาว 4. ใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่า พื้นที่บนคันนาที่มักถูกปล่อยให้รกร้างสามารถเปลี่ยนเป็นแหล่งอาหารสัตว์และเพิ่มรายได้เสริมให้กับเกษตร วิธีการปลูกหญ้าในบนคันนา 1. การเตรียมพื้นที่ ใช้ดินโคลนที่ตีเตรียมไว้ในแปลงนาเช่นดินที่เตรียมสำหรับหว่านหรือดำนานำมาทาบบนคันนาให้มีความหนาอย่างน้อย 5 เซนติเมตรเพื่อเป็นวัสดุรองรับการเจริญเติบโตของหญ้า 2. การปลูก ควรปลูกในช่วงฤดูฝนโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนตกต่อเนื่องหรือช่วงมรสุมจะเหมาะสมที่สุดนำท่อนพันธุ์หญ้าในโรยลงบนโคลนบนคันนาจากนั้นใช้มือกดให้ท่อนพันธุ์จมลงไปบางส่วนให้มีทั้งส่วนที่จมและลอยเล็กน้อยเพื่อให้หญ้าเติบโตได้ดี
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม